อ๋อมีสามสาขา
พี่เป็นเจ้าของร้านเหรอ เอ้ยพี่เร็วเข้ามา
มีมีสามสาขานะครับผมอัน
หู
เป็นไง
หืมอร่อย
รีวิวดีๆนะเจ้าของร้านอยู่ด้านหลัง
อร่อยจริงๆ
อร่อยจริงใช่ไหม
อืม
พี่นอน
ฮะ
ปวดปวดท้องเออ
เอาเดี๋ยวก่อนนะเหลือแปดบาท ไม่ได้ทำบุญแล้ว
ห้องน้ำต้องใช้ตังค์ด้วยเหรอ
ใช้
ฮะ
ใช้ทาง
โอเคไม่ได้ทำบุญก็ไม่ได้ทำ
just one coin
ทุกคนถึงแล้วนะตอนนี้เราอยู่กันที่
วางหลัง วางหลัง
วังหลังนะทุกคนนี่ตลาดวังหลังก็เป็นเวลาสามโมงนะเด็กนักเรียนก็กำลังเลิกเดี๋ยวเราไปดูของกินกันดีกว่าว่าของกินด้านในจะเป็นยังไงปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกก่อนว่าในวันนี้เรามาแบบคอนเซปต์ยังไง
ก็
คอนเซปต์
Hello welcome have room have condo
ไม่ใช่ไม่ใช่ คอนเซปต์คือ
อ่ะ
สามร้อยบาทที่ตลาดวังหลัง
โอเค
เออทำอะไรได้บ้าง
สามร้อยเป๊ะเลยเหรอพี่นอน
ทำอะไรไปเลย
อ่ะสามร้อยบาทที่วังหลังทำอะไรได้บ้างนะทุกคนปะไปดูกันดีกว่า อ่ะทุกคนก็รอนะคนก็เยอะมากเลย
อันนี้ร้านอะไรนะพี่โอม ชื่อร้านอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยววังหลัง
เออก๋วยเตี๋ยวเรือวังหลังเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมากดูคนดิ
ก๋วยเตี๋ยวเรือวังหลัง
เนี่ย คนเต็มไปหมดเลย คือแบบมีทุกเพศทุกวัยนะ วัยทำงานวัยเรียนมีหมดทุกวัยเลย
ใช่ เอาไอเด็กออกๆพวกเราก็มากิน
ใช่ วัยเด็กๆเหมือนเราก็มา <laughs> แล้วเขาบอกว่าร้านนี้ปลอดกัญชาและกัญชง ดูป้ายข้างหลัง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลองสั่งดูว่าจะ
แต่แต่มีชุด
ว่าจะอร่อยไหม
ทุกคนรอประมาณห้านาทีนะทุกคนมาละ แล้วก็กินคู่กับน้ำกระเจี๊ยบนะจะได้เปรี้ยวๆเรา
บูมบูมกินนี่เปล่าเนี่ยพี่พกมาด้วย
ได้
น่ากินนะพริกทอด
กินคู่กับก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช
ใช่
่
มันจะเข้ากันเหรอ
ใช
โอ้โห อยากจะบอกว่า
่
เข้ากันเหมือนกับ อะไรนะ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวนางเงือกหรือเปล่า
เออแล้วนางเงือกนะ
เออเข้ากันอย่างกับพระอภัยมณีกับนางเงือกเลย
ไหนดูดี อืม อร่อย
นี่ไงทุกคนพริกทอด
เหมือนกินกับ เหมือนกินกับ
ปาบาที
กากหมูอะแต่ว่าอันนี้มีมีผงมากกว่า
ใช่ ใช่ ตอนเนี้ยปาบาทีอ่ะมีเอ่อสี่รสชาติเลยทุกคน ดั้งเดิมชีสบาร์บีคิวต้มยำนะ แล้วก็มีสองขนาด เจ็ดสิบหกกรัมถุงใหญ่ ยี่สิบสองกรัมถุงเล็กนะทุกคน ถ้าใครสนใจนะ กดใน Open Link
กด กดกดลิงก์ด้านใต้
ใต้คลิป
ใต้คลิปนะทุกคน
ใน description
ใต้คลิปนะทุกคนแล้วทุกคนจะเห็นปากรูปหัวใจ
อ่า ใช่
มามาชิมก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า อันนี้ก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบบาทนะทุกคน
เมื่อกี้จะเล่นอะไร
ลูกชิ้นได้สองลูก
อุ้ย
อร่อยทุกคน อร่อยมากเลย ชิมเส้นว่าเส้นเล็กน่ากินขนาดไหน อร่อย อร่อย
คือแบบจริงใจมาก
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยไหมพี่โบพี่นอนอร่อยไหม
อร่อยดีนี่ร้านเด็ดวังหลังเลยนะบูม
อืมทุกคนทุกคนเข้ามาร้านเยอะขนาดไหนเนี่ยดู เฮ้ยอร่อยจนพี่โฟต้องยกถ้วยกินอ่ะ
ถ้าจะให้อร่อยไปกว่านั้นนะนี่แบบนี้เลย เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันร้านหน้า
บายบาย
ทราบ
ไปจ้ะ
เอา
อันนี้กระรอกจ้ะ
เอากระรอกไหมพี่ชอบกระรอก
นี่กระรอก อันนี้กระต่ายจ้ะ
อ่าได้ได้ได้
นี่กระต่ายจ้ะนี่กระต่ายจ้ะกระต่ายก็มีสามสี่สี
เอาอะไรเอวาชอบอะไร
ชอบ
กระรอกก็น่ารักดียังไม่มี
ยังไม่มีเหรอ
ใช่
ลูกอมกลัวอะไร
ที่เหลือ เอา
ที่จะซื้ออันนั้นให้
กลัวเป็ด
เหรอ
กระรอกกับเป็ดจ้ะ
กลัวเป็ดจริงๆเหรอ
เต่าก็มีจ้ะ
ใช่ ถ้ามันขยับได้นะ
อัน
แมวก็มีจ้ะ
เหรอ
ถ้ามันขยับได้จะกลัว
งั้นซื้ออันนี้ไปก่อน
ใช่
แมวแมวก็มีจ้ะ
แต่ถ้าอมทำงานไม่ดีพี่ค่อยซื้อเต่าขยับได้
แมวก็มีจ้ะ
อ่ะ อันนี้ครับ น่ารักไหม
น่ารักม
แปดสิบบาท
ขอบคุณนะครับ
าก
จ้าขอบคุณจ้า
น่ะเหลือเท่าไหร่อ่ะ สองร้อย หกสิบ ไป ไปลุย กินอะไรดีนะ
มีหลายอย่างเลยทุกคน ร้านเนี้ยก็จะมีเค้กชิ้นละ สามสิบห้า บาทเป็น homemade cake ตรงนี้นะ แล้วก็จะมี
อืม
<coughs> มาการอง
มาการอง
เป็นบราวนี่ตรงนู้น มาการองชิ้นละ ห้า บาท บราวนี่ชิ้นละ สิบ บาท
มาการองชิ้นละเท่าไหร่นะห้าบาทเหรอ
ห้า บาทนะทุกคน
งั้นเรามาลองมาลองมาการองกันดีกว่า ว่าห้าบาทรสชาติเป็นยังไง
อ๋อ
ชิ้นเดียวก็ขายเหรอครับ
ทีเดียวก็ขายค่ะ
ชิ้นเดียวก็ขายนะทุกคน
เออชิ้นเดียวขายนะทุกคน
อ่ะปะชิ้นเดียวก็ชิ้นเดียว
ฮะ
<laughs> อ่ะปะพอละ อ่ะทุกคน
ได้ยินได้ยินครับ
โอเค
ยี่สิบบาทเริ่ม
ว้าว เฮ้ยบูมซื้อมากี่ชิ้นน่ะ
ซื้อมาสี่ชิ้น
มันจะพอเหรอมีทั้งสี่คน
คนละชิ้น <laughs> คนละชิ้นนะ อันนี้รสนมนะทุกคน อร่อยอร่อยทุกคน นี่ทุกคนไส้อร่อยมากนะ
เออ จริงๆอ่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็น fact นะ เป็นความรู้แบบว่า มาการองอ่ะ ข้างนอกอ่ะ ตรงโซนข้างนอกอ่ะ มันไม่ใช่แป้งนะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
อัลมอนด์บด
หรอ
ใช่ มันเป็นอัลมอนด์ทุกคน
อ่ะพี่น็อตชิม
อ่ะ
อร่อยไหมพี่น็อต ฟิน
อร่อย อร่อยทุกคน โอเคนะทุกคนสำหรับราคาห้าบาทนะ
ใช่
อืม
ถือว่าน่ารัก ได้กล่องมาก็คุ้มแล้ว
ใช่ อืม
นะ อ่ะพี่โฟกให้ เธอ ไปทุกคนไปต่อเลย
ชิมนะ
มีต้มยำปะครับ
อร่อยอร่อยทุกคนอร่อยมาก
ไปไปลองก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ต่อ ทุกคนอันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านที่สองของเรานะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแคะอยู่ตรงวังหลังเหมือนกันนะ ก็
เฮ้ย
ออกมาจากร้านนั้น
อันนี้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Noodle Lover
ใช่
เป็นแบบว่าชมรมคนรักเส้น
Noodle Lover ก๋วยเตี๋ยวแคะ
อืมทำไมต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวแคะ
ก็คนแคะทำ
สสโนไวท์กินเงี้ยเหรอ
สโนไวท์กิน
ทุกคนบูมบอกว่าก๋วยเตี๋ยวแคะก็คือคนแคะเป็นคนทำนะ ส่วนสโนไวท์เป็นคนกิน
ชิมน้ำ อ๋อก๋วยเตี๋ยวแคะก็จะมีนี่ไง ลูกชิ้นแคะ ลูกชิ้นแบบเนี้ย ลูกชิ้นประหลาดประหลาด
ใช่แป๊บนึงนะ แล้วกินก๋วยเตี๋ยวอะที่ขาดไม่ได้คืออะไรบูม
อีกข้อเหรอ
พริกทอดปาป้าทีไง
ลืมไปเลยทุกคน
โอ้จะลืมไม่ได้นะ เพราะว่า
บูมรู้แล้วทำไมก๋วยเตี๋ยวแคะเขาเรียกว่า ก๋วยเตี๋ยวแคะ
ทำไมอะ
เพราะคนทำก็แคะ
เฮ้ย อ่าอ่ะไปรับฟังข้อมูลที่ถูกต้องอ่ะทุกคนอ่ะ
เนี่ยก็คือแบบ ก๋วยเตี๋ยวแคะอะก็คือเป็นอาหารประเภทเส้นของชาวฮากาโดยแยกให้แตกต่างจากของชาวแต้จิ๋วไงตรงนี้ก็เลยว่าเรียกก๋วยเตี๋ยวแคะมันก็จะไม่มีความเหมือนกันก็จะแตกต่างกันนิดนึงใช่
อืม
แล้วทำไมถึงเรียกทำไมถึงเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวแคะอะ
เอ้า ก็มันเป็นคนละทำเอ้ยคนละทำ คนทำคนละแบบคนละ เชื้อชาติคนละรูปแบบเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวปกติมาจากชาวแต้จิ๋วไงแต่นี่เป็นชาวฮากาคือแบบว่าอยากให้มีความแตกต่างแล้วก็กระบวนกระบวนการทำก็แบบว่า
อ๋อ
ก็คือมันมีวัตถุดิบสำคัญอย่างหนึ่งคือเต้าหู้ยัดใส่กับไส้หมูสับนะทุกคน
เออ
เนาะ
ใช่
อืมสงสารโอมอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแคะ
อ่ะ
แคะ
ปรุงเพิ่ม อันนี้ต้มยำ
ใช่
อุ๊ย ลืมเติมน้ำ เติมน้ำให้หน่อย
แป๊บนึงใช่
อืมทุกคน
อันนี้คือ อันนี้คือป้าป้าทีต้องเพิ่มเงินสปอนเซอร์ให้แล้วนะ
ใช่
<laughs>
พี่นอต น้ำซุปอร่อยมาก อันนี้อร่อยจริงๆ
เอา
อันนี้คือของจริง
เอา
นี่นี่ดูเส้นนะ อืม ชอบแต่มูชอบแบบว่าข้น
นี่ก็เป็นเพียงแค่ร้านที่สองอะทุกคนก็คือก๋วยเตี๋ยวไปแล้วสองร้าน
ๆอืม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะมีก๋วยเตี๋ยวอีกกี่ร้านที่บูจะไปกิน
ใช่
นี่ จะจริงจ้ะ ร้อนร้อนร้อน
เท่าไหร่แล้วทุกคน หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทแต่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท อันนี้แค่เศษหนึ่งส่วนสามของเส้นทางใช่ป่ะโอม เดี๋ยวไปดูกันว่าจะพอใช้หรือว่าไม่พอ
ชั่น
อ่ะ
ไป
เริ่มนะทุกคนนี่ก็เรานะทุกคนเดินมาถึงแบบว่าจบไปร้านก๋วยเตี๋ยวสองชามอย่างรวดเร็ว
ไม่เดินมาแค่เท่าไหร่เองไม่ถึงสิบเก้าอ่ะจากร้านเดิม
อืม
บูมก็มากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว
ใช่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยจริงทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยวแขกนะครับก็เนี่ยมันน่าตื่นเต้นมากเลยทุกคนบูมเคยมาตอนเด็กๆแล้วรอบหนึ่งนะแล้วก็ ตอนนี้ก็อายุเท่าไหร่ละยี่สิบหกเพิ่งยี่สิบหกนะทุกคนก็ หน้าเด็กไหมเพิ่งยี่สิบหกนะทุกคนก็เนี่ยคือก็รู้สึกว่าแบบมันตื่นเต้นมากเพราะว่ามันมีทั้งของกิน
อ๋อ
ของคาวของหวานขนมแล้วก็แบบว่าเป็นร้านเสื้อผ้าประมาณแบบเนี้ยทุกคนเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเป็นร้านเสื้อผ้าเห็นไหมก็ มีกันแบบว่าเยอะแยะมากทั้งสองเส้นทางนะ
ใช่แต่ตอนนี้เราต้องมาจบกับถนนเส้นนี้ได้ก่อนว่าสามร้อยบาทเราจะรอดไหม
ใช่ปะอ่ะ
สรุปก่อน อันดับแรก
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวยี่สิบบาท
ก๋วยเตี๋ยวยี่สิบบาท
แล้วก็ซื้อตุ๊กตาให้ลูกอมยี่สิบ
ก็ใช่ให้ตากล้อง
แล้วก็ซื้อ มากะมากะลองอีกยี่สิบบาท
ใช่
แล้วเมื่อกี้ก็อีกห้าสิบห้าบาท
ค่าห้าสิบห้าบาท
บูมเหลือเท่าไหร่ตอนนี้
ไม่รู้เหลือร้อยแปดสิบห้า
เออร้อยแปดสิบห้าบาท
เนี่ยเดี๋ยวตามนี้เลยถ้าสมมติว่าเงินเราไม่พอใช้ใช่ไหมก็เอาตุ๊กตาของลูกอมไปขายทิ้งเอาตุ๊กตาของลูกอมไปขายทิ้งเอาเงินกลับมายี่สิบบาทดีไหมโอม
อืม <laughs> ไป
ดีไหม
ไปลุยต่อ
เอาที่สบายใจ
ทุกคนเดินเข้ามาอีกนิดนึงมันก็จะแบบว่ามีซอยเป็นโกดังประมาณนี้มั้ง
ใช่
อันนี้จะเป็นเสื้อผ้ามือสองใช่ไหม
คือ ใช่มันไม่ได้มีแค่ของกิน
อืม
นะมันจะมีแบบว่า
เสื้อผ้าเด็กแนว
เสื้อผ้ามือสองรองเท้ามือสองด้วยตสมัยก่อนตรงเนี้ยเขาเรียกว่าซอยเด็กแนวทุกคน
หรอ
อืม
หน้าพวกเราเด็กแนวไหม
ก็แนวอยู่นะแนวไหนอะ
มันเป็นแนวอินเตอร์ละกัน
<laughs> โอเค เออทุกคนก็เนี่ยแบบเสื้อตัวละยี่สิบอะดูดิ เฮ้ยซื้อไปใส่ก็แบบว่าไม่ซีเรียสปะใส่นอนอะบูมเนาะ
ใช่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เฮ้ย ซื้อจริงอะเนี่ย Des Des อะ คากาย บีเบกพาร์ทน็อต คืออะไรอะไม่รู้ <laughs> เออทุกคนเดี๋ยวเรามาดูร้านเสื้อนี้ดีกว่าถูกดีเออ
อืม จ้ะ
เนี่ยบูมบูมอ่ะเดิน
พี่นอต
เดินเดินดูได้อย่างเดียวนะมืออย่าต้องนะ
เออ ใช่เดี๋ยว
เพราะว่าอะไรรู้ปะ
กิเลสมา
เพราะว่าอะไรบูมเหลือแค่ร้อยแปดสิบห้าบาท
ร้อยแปดห้า ถ้าเราซื้อร้อยแปดสิบก็เหลือห้าบาททุกคน
เออ
ห้าบาทยังไม่พอจ่ายที่จอดรถนะ
เนี่ยทุกคนก็แบบว่ารองทงรองเท้าหนังอะไรก็มีหมดเลยดู คือแบบใครแบบว่า หาของมือสองที่แบบว่าไม่แพงมากแล้วก็ใช้เป็นครั้งเป็นคราวนะก็มาซื้อที่นี่ได้ อืมไม่ไกลไม่ไกลมาก
มันแค่สองแถว
ใช่แค่สองแถว
มันมีแค่สอง สองแถว อะไรนะ
บูม หนาวไหม ใส่เสื้อกันหนาวไหม
ร้อนมากทุกคนถอดเสื้อได้ถอดไปแล้วเนี่ย
นี่ไงทุกคนรองทงรองเท้านะ street fashion ก็มีเยอะแยะนะ โอ้ ก็เลือกซื้อกันได้ตามสบาย
อืม ใช่ใช่
แต่ว่า ก็ ตาดีด้านตาร้ายเสีย <laughs> เจออีกหนึ่งฉายา Hawaii Lover เสื้อฮาวาย <laughs> ชอบ
ใช่ทุกคนตัวนี้สวยมาก
บูม บูม
ว่า อ๋อ
<laughs> เกินงบ
เกินงบเฮ้ยแต่ตัวนี้ดูดีจริงๆทุกคนตัวนี้น่ารักมากตัวนี้ก็ดูดี
เอ้ยตัวนี้ดูดีจริง สวยนะ แต่ใหญ่กว่าสำหรับบูมไปนิดนึง เฮ้ยทุกคนมัน
มันมัน
มันเกินงบอะปะ
มันเลิศ แต่ว่าไม่มีตังค์อ่ะมันเลิศ แต่ว่าไม่มีตังค์อ่ะขนาดเสื้อมือสองเรายังไม่มีตังค์เลยทุกคน เนี่ยมีร้อยแปดห้า
เออ
so sad มาก ทุกคนนี่เราถึงร้านซูชิอรไทยนะ อรไทยซูชิวังหลังร้านนี้นะทุกคนเป็นหนึ่งในตำนานที่ทุกคนต้องมาทานนะเพราะว่าสมัยก่อนมึงจำได้ตอนเด็กๆที่บูมมานะมันเป็นร้านแบบว่าเล็กๆนะตอนนี้คือขยายใหญ่มากๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า มีชิ้นราคาอะไรยังไงบ้างแต่ว่าทาโกยากิน่ากินมากๆเลยนะขั้นต่ำห้าลูกสามสิบก็เท่ากับว่าลูกละหกบาทเองไปะเราเข้าไปกินกัน
ซูชิร้านเนี้ยเวลากินต้องแบบร้องเพลงคนที่ไม่ใช่แฟน
อันนั้นมันต่ายอรไทย
เอาไม่ใช่เหรอ
นี่ไงจะกินซูชิพี่น็อต
กินซูชิเหรอ
อืม
วางลงวางลงอันนี้วางลง
ทำไมให้หยิบอันนี้ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้มันเหมาะกับงบเรามากกว่า
โอเคงั้นอันนี้แหละทุกคนอันนี้มันน่าจะร้อยหนึ่งป่ะ
โอ้ยสองร้อยสามร้อย
สิบชิ้น โอเคนี่ร้อยแปดห้า อันนี้แหละ
ไม่ใช่อะไรนะต้องหยิบแต่อันละห้าบาท
หยิบห้าบาท อันนี้กุ้ง อันนี้คือซ้อมหยิบก่อนห้าบาท แล้วก็ไปสิบบาท
สิบบาทเพราะมันเริ่มเหลือ
อ๋อทำไมอันนี้ห้าบาทแต่อันนี้สิบบาท
อะไรห้าบาท
คนละอย่าง
อันเนี้ยสิบอันเนี้ยห้า
อ๋อ ไซส์ไซส์
อ๋อไซส์ อันนี้แหละ ชอบกินกุ้ง โอเค ยี่สิบห้าบาท ลุย ทุกคนร้านใหญ่มากนะแต่ว่ามันต้องรอคิวคนเยอะมากเดี๋ยวเรานั่งกินด้านนอกก็ได้
ใช่ แล้วแบบประเด็นคืออะไร ประเด็นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
ประเด็นคืออยู่ว่า จงใจจะซื้อห้าบาทใช่ไหมพี่น็อต
ใช่
แต่ว่า
คืออีเนี่ยห้าบาทอีชีสอะใช่ไหม
เออ อีชีสห้าบาทแต่กุ้งอ่ะมันตะกี้เราเห็นสิบห้าใช่ไหมลองกอไปดูย้อนหลังได้
อ่าฮะ อ่ะ อ่ะ ทุกคนลองกลับกลับไปดูตรงนู้น
กอ กลับไปดูย้อนหลัง
เออ
อันนี้แหละ ชอบกินกุ้ง โอเค ยี่สิบห้าบาท ก็คือสิบห้าแต่คิดตังค์คือยี่สิบถ้ากับตอนนี้เราเหลือกี่บาทแล้วพี่น็อตอ่ะ
ใช่ โอ้ยร้อยสี่สิบบาท
อ่ะเหลือร้อยสี่สิบบาทยังโอเค
แสดงว่ากล่องเนี้ยสี่สิบห้าบาท
อืม
โอเค
เอาจริงๆสรุปก๋วยเตี๋ยวหรือว่าซูซูชิคุ้มกว่า
เออ ก๋วยเตี๋ยว
อืมก๋วยเตี๋ยวคุ้มกว่า
นั่นไง อร่อยปะ
แล้วห้าเหรอ ได้ทุกคน
อ๋อ ก็คือร้านเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ก่อนเขาจะเริ่มจากร้านเล็กๆซูชิอรไทยใช่ไหมเสร็จแล้วก็ขยายใหญ่ใหญ่ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้มีแค่ซูชิอรไทยทุกคนก็จะมีอรไทยซีฟู้ดด้วยอยู่ฝั่งนู้นก็จะเป็นอาหารทะเล
อืม อืมอืม
กินเลย
อืม
กินเลย นั่นแหละทุกคนก็คือ อย่างที่คนเห็นนะว่ามีคนอ่ะเข้าร้านเยอะมากนะก็ใครผ่านมาแถวเนี้ยก็ลองแวะมากินดูอยากจะบอกว่าอร่อยมาก
ใช่ อร่อยมากอร่อยมาก
เออ confirm จากเอ่อเด็กถิ่นในเด็กถิ่น confirm หน่อย
อร่อยไหม
อร่อยมากแม่ ไปลุยกันต่อ อีกร้อยสี่สิบบาทนะทุกคน
นั่งรถไฟฟ้ามาลงได้ด้วยเหรอ
เอายังโอ๊ต
ด้านบนอ่ะนะ
เป็นสกายวอล์กเฉยๆ หลายคนอาจจะคิดว่าแบบเดินสุดทางแล้วอาจจะคิดว่าหมดแล้วใช่ไหมไม่จริงบูมนู่นต่อ
อืม อ่ะแล้วริมแม่น้ำอ่ะพี่น็อต
ริมแม่น้ำต้องเดินวนกลับไป
อ๋อโอเคปะ
ใช่
อ๋อก็คือมีสองทางนั่นเอง
ใช่ทุกคน
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เจ้าพ่อฉางเกลือก็
อ่า
ห่างจากอะไรอะวังหลังมาตึบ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 
นิดเดียวก็คืออยู่ข้างโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยตรงนี้คือศิริราชทุกคน
นิดเดียว อืม
เออก็ คือถึงแม้เงินเราจะเหลือน้อยนะทุกคนเหลือร้อยสี่สิบบาท
อืม อืม
เราก็แบบยังอยากทำความดี
ทำความดีนะ
ใช่ไหม
ทุกคนแล้วทุกคนนะก็อย่าลืมทำความดีให้บูมเหมือนกันนะโดยการอุดหนุนสินค้าในร้านเรา
ใช่แล้วก็กดไลค์กด subscribe นะทุกคน
ใช่นะ
กดไลค์แล้วกด subscribe ให้ด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไหว้พระกัน ทุกคนรู้สึกอิ่มบุญเลย
เออ
ไปปะปะไปหาของกินกัน
นี่เห็นไหมบูมตรงเนี้ยมันก็มีซูชิอรไทยอีกสาขาหนึ่งเฮ้ยโอ้บูมบูมจำอันนี้ได้ไหมขนมอะไรนะ
ฮะ
ที่เรากินที่ปากน้ำ
จำได้ พี่อันนี้มีไส้โมจิไหมครับ ไม่มีอยากกินแบบว่าขนมไข่เต่า
อยากกินแบบใจไส้หรอ
ที่มีโมจิ
โอ้
เอาน้ำส้มครับ เอาส้มสลับปี หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทลบ ห้าสิบเก้าได้เท่าไหร่พี่นอน
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหลือหกสิบเอ็ดบาท
หกสิบเอ็ด
เท่าไหร่นะอันนี้ห้าสิบเก้าบาทใช่ไหม
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าบาทเออความ special ตรงไหนนี่
นี่คิด ไม่ใช่ครับอลาดิน
อ๋อตะเกียงวิเศษ นี่ไงทุกคนความ special มันอยู่ตรงมีเนื้อส้ม สดๆด้วยเออ
อยากกินน้ำส้มต้องสยามออเรนจ์แต่ถ้าอยากกินส้มเช้งต้องไปที่สวนอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่เลยไม่ได้
ป่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวกัน
บูมเป็นไงมั่งอีสยามออเรนจ์
สยามออเรนจ์หรอ
เนี่ยกินอยู่เนี่ยเป็นไง
เหมือนเขาแบบใส่เกลือผิดอ่ะพี่นอนอืมเหมือนแบบตักไปสิบช้อนอะไรต่อแก้วหนึ่ง
หรอ เขา เขาอาจจะชงผิดวิธีหรือเปล่าเขาชงเหมือนที่เราชงสีสันปะ
อืม
ใครอยากรู้นะว่าเราชงสีสันยังไงเขาไปกดติดตามที่ช่อง Boommiiesland ใน
มีแค่พวกเราทำ
ใช่
ที่เดียว
<laughs> ไม่มีใครกล้าทำ
ไม่มีคนทำ นะทุกคนนะ
<laughs> ตอนนี้เหลือกี่บาทบูม
หกสิบเอ็ดบาท
เออหกสิบเอ็ดมาแนะนำให้บูมรู้จักกับ Legendary ของ ที่วังหลังอีกเจ้าหนึ่ง
อืม
ข้างหลังเราเลยนี่ วังหลังเบเกอรี่อันนี้คือเขาเป็น
พี่บอกชิม
gen สองแล้วนะทุกคนเดี๋ยวลองให้บูมกินดูสักหนึ่งอันเพราะว่าร้านเขาเปิดมานานแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกัน
พี่นอนชิม
อันนี้นะทุกคนก็เป็นร้านวังหลังเบเกอรี่นะที่ก็คือแบบว่าอันนี้มีกี่สาขาแล้วพี่ในใน
อืม
มีสามสาขา
อ๋อมีสามสาขา
พี่เป็นเจ้าของร้านเหรอครับ
ใช่ครับ
เอ้ยพี่เร็วเข้ามา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มี มีสามสาขานะครับผมอันนี้
ครับตรงวังหลังตอนนี้ครับมีสามสาขานะครับก็คือตรงหน้าทางเข้าแล้วก็ตรงกลางแล้วก็ด้านใน
ครับ อืม
สาขาหนึ่ง
อืม
ครับผมของผมเจนสองก็เป็นลูกชาย
ใช่ อืม
อ๋อ
ก็เลย
คืออยากจะบอกว่าเห็นร้านวังหลังเบเกอรี่อะมานานแล้วตั้งแต่แบบตรงนี้ยังไม่ทำเลย
ครับ
อืม
ตรงนี้ยังเป็นแบบว่าตลาดร้อนๆอยู่เลยใช่ทุกคนก็คือพี่เขาอยู่มานานมากนะทุกคนแล้วก็ถ้าไม่อร่อยจริงอ่ะคืออยู่ไม่นานมาขนาดนี้นะทุกคน
ใช่เดี๋ยวเราไปชิมกันว่าอร่อยไม่อร่อย
ใช่
มาทุกคนได้แล้วนะ อะไรนะวังหลังเบเกอรี่อบใหม่สดทุกวันอ่ะพี่โฟกชิม โอ้ย
อุ้ย หู
เป็นไง
หืมอร่อย
รีวิวดีๆนะเจ้าของร้านอยู่ด้านหลัง
อร่อยจริง
<laughs> อร่อยจริงใช่ไหม
ๆอืม กินอยู่
อืมพี่นอนอร่อยจริง
อืม
อืม
อร่อยจริง
อร่อยอร่อยคุณบุ้งก็บอกว่าอร่อย จริงใช่ไหมพี่ผมอะไรอร่อยมันก็บอกอร่อยอ่ะ
อร่อย
อืมไม่ใช่เจ้าของอยู่ข้างหลังนะอืมอะไรอร่อยก็บอกว่าอร่อย นี่ตรงนี้เนยเยอะมากทุกคนอ่ะ
อืม
จริงๆจริงๆใช่ปะ
นี่พี่นอนอร่อยจริงๆพี่นอนต้องจิกตรงนี้จิกตรงนี้
ใช่ มันจะหมดแล้วอร่อยพี่อร่อย
อืมนุ่มมากทุกคนขนมปัง
ใช่ไหม
ไม่เห็นมีเสียงกรอบแกรบเหมือนเคี้ยวพริกทอดเลยไม่เห็นกรอบ
เอ้า
อย่างเงี้ย
อืมอร่อยมาก
อร่อยจริงอร่อยจริง
อะไรนะคน
มาถึงขั้นนี้แล้วเราบอกเลยเลยว่า อร่อยทุกอย่างเลย
อืม
หน้าแซ่บโอ้
เอออร่อยจริงๆนะ
อร่อยจริงแหละถ้าไม่อร่อยจริงบูมไม่กินจนหมด
อร่อย
ใช
อืม
่
อร่อยจริงอร่อยจริง
อืม
อร่อยจริง
ใครสนใจมา
ฝาก อันนี้มันอยู่ตรงไหนนะพี่น็อตวังหลัง
ก็ร้านขนมปังวังหลังเบเกอรี่ทุกคนอยู่ตรงจริงๆมันจะมีสามสาขาแถวนี้แต่สาขาที่เรากินอยู่อ่ะอยู่ติดกับทางข้ามเรือตรงท่าน้ำตรงนี้ทุกคนใครสนใจก็มากินได้นะ
อืม
ชิ้นละสามสิบห้าบาทคือโอเคเลย โอ้ย
หมดไหม
หมดไหม
อิ่ม
กินอย่างอื่นต่อไหม
กิน
ไปลุยแล้วเหลืออีกกี่บาทนะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าหรอ ไปยี่สิบห้าพี่น็อตลุย
อ่ะทุกคนเรา
ลุย
เราเหลือแค่สิบห้าบาทเราไม่รู้จะทำอะไรเพราะบูมซื้อน้ำไปสิบบาทแล้ว
ซื้อน้ำไปแล้ว
อีกสิบบาทเราจะมาหยอดตู้ตุ๊กตาทุกคน
ไปลุย
อ่ะ
อีกแปดบาททำอะไรพี่น็อต
ทำอะไรได้อ่ะ
ทำบุญ
ว้าว
แปดบาทเดี๋ยวเราไปทำบุญกัน
คนดีแบบเรา
ไป ลุย พี่น็อต
ฮะ
ปวดปวดท้องเออ
เอาเดี๋ยวก่อนนะเหลือแปดบาทไม่ได้ทำบุญแล้ว
ห้องน้ำต้องใช้ตังค์ด้วยหรอ
ใช้
ฮะ
ใช้ทาง
โอเคไม่ได้ทำบุญก็ไม่ได้ทำไปก่อนนะ
<laughs> ทุกคน คนจะทำบุญนะแต่ไม่ได้ทำบุญนะนู่นไป <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนึ่งเหรียญของเรามันจะได้อะไรบ้างมา just one coin เป็นไงทุกคนเทปปะ เอออ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปให้พยาบาลเมื่อกี้ที่เขามาหนีบนะเพราะว่าเขาหนีบไปหลายบาทแล้วเขาไม่ได้ เพราะนะครับเมื่อกี้ใครหนีบแบบเยอะๆอ่ะอ่ะผมให้ อ่ะให้ให้เขาไม่เป็นไรผมเหลือสิบบาทไม่รู้จะไปทำอะไรพอดี อ่ะให้เห็นหนีบหลายบาทแล้วครับครับ เนี่ยทุกคนเราต้องเป็นคนดีนะ <laughs> ไปต่อ
ทุกคนนี่เรามาอยู่ที่วัดระฆังนะครับก็ข้างหลังบูมนะเป็นพ่อโตนะครับทุกคนก็ที่นี่สวยมากๆบรรยากาศดีมากทุกคนอยากให้ทุกคนแบบ ดูรอบๆมากนะแล้วก็ข้างหน้านะครับเป็นริมน้ำนะทุกคนก็วันนี้จบไปอีกหนึ่งวันนะครับกับวังหลังนะครับก็มีอาหารการกินก็กินไปทั้งหมดสามร้อยบาทเป๊ะๆนะครับและแปดบาทเราจะเอามาทำบุญนะทุกคนแต่ว่าห้าบาทนะเอาไปอะไรเข้าห้องน้ำอีกสามบาทนะทุกคนก็เดี๋ยวสามารถเก็บกระเป๋ากลับบ้านนะครับก็จบไปอีกวันนึงนะทุกคนของกินนะใครชอบนะสไตล์ที่แบบว่ามัน modern modern ไทยๆนะครับมีความเป็นไทยแล้วก็ติดริมแม่น้ำอย่างเงี้ยบุมแนะนำมาวังหลังนะครับคือมันไม่ได้มีแค่ของกินอย่างเดียวนะทุกคนมันมีเสื้อผ้าด้วยนะแล้วก็มีพวกก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ของความเป็นไทยนะครับอยากให้ทุกคนได้มาลองใช้ชีวิตแบบนี้ดูนะเป็นหนึ่งวันที่ดีมากๆนะครับก็ใครว่านะทุกคนมาได้เลยวันอังคารถึงวันเสาร์จริงๆวันจันทร์ก็มาได้นะครับแต่ว่าร้านอ่ะมันจะปิด อ๋อร้านจะน้อย ก็แนะนำให้ทุกคนมาวันอังคารถึงวันเสาร์นะครับ ก็มาก่อนสักห้าโมงก่อนสี่โมงแล้วกันทุกคน ไม่งั้นร้านมันจะปิดก่อนนะครับ ทุกคนครับสำหรับวันนี้นะทุกคนเรานะสามารถมีความสุขในแบบของเราเองได้นะครับทุกคนพอเราเกิดมานะ เราสามารถมีความสุขได้ มันไม่มีคำว่าถูก หรือไม่มีคำว่าผิดนะครับ แต่ว่าเราไม่ควรที่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนสำหรับวันนี้นะครับ ขอบขอขอบคุณนะครับ ผลิตภัณฑ์ปาป้าทีนะพริกทอดขนมดีของคนดี ไม่ใช่ แล้วก็ฝากทุกคนนะ ลองชิมดูนะครับใครที่สนใจนะทุกคนอยากกินแบบนี้นะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนเข้าไปใน Boommiiesland นะ แล้วก็กดสั่งซื้อได้ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากมามาเที่ยวได้เลย แล้วอยากให้บูมไปที่ไหนนะ พิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวบูมจะพาทุกคนไปที่นั่น